สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับแม่ๆก็นะครับ วันนี้ก็มีใครนะครับแม่ๆนะครับ ฝากทุเรียนนะครับ มาให้โมเบลนะครับแม่ๆทานครั้งแรกก็จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> มารอลุ้นกันนะครับแม่ๆทุเรียนนะครับหวานๆหอมๆเลยนะครับแม่ๆพร้อมทานนะครับ ตอนนี้ก็ผ่ามาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ แม่ควานบ้านบุญเพิ่มนะครับ พี่แป้งนะครับ เป็นคนผ่าให้โมเบลทานนะครับแม่ๆวันนี้จากนะครับ คุณแม่แอนนานะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่แอนนามากๆเลยนะครับ ที่เมตตานะครับ สั่งทุเรียนนะครับ มาให้โมเบลนะครับ 1,000 คะแนนนะครับแม่ๆรอลุ้นว่าจะทานไหมเนาะมารอลุ้นกัน <laughs> ครั้งแรกนะครับแม่ๆแม่นดีอ่ะแกะเลย แกะ
โอ้ พูสวยๆเลยจ้ะ
จับดีๆโอ้ทางพี่เริ่มหิวแล้ว <laughs> น้องฝ้ายจัดพูสวยๆให้โมเบลทานเป็นไหมเนาะทานไม่เป็นนี่คือจะเสร็จคนเลย <laughs>
นี่เด้พูหนึ่งว่าแม่นบ่หนูพูหน่อยแม่นบ่
หอมแท้ๆหอมแท้ๆ
ปาดแล้วว่ามันเป็นไงนี่ปาดแล้ว
นี่เด้พูหนึ่ง
มีแต่น้ำเลย
<laughs>
ทุเรียนน้ำค่ะน้องฝ้าย
โอ้
แต่ทุเรียนน้ำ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 
จ้ามีแต่ทุเรียนน้ำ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 เลย
ทุเรียนแบบไม่น้ำ
มีแต่ทุเรียนน้ำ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 อุ้ยอุ้ยค่ะ
เบ้ยเริ่มเละแล้วเนาะหวานๆนะครับก็
ตากแห้งไว้เนาะ
กราบนะครับกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ตากแห้งไว้แต่อันนี้แม่นี่แม่
คุณแม่แอนนานะครับ มาก ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะลองเอาไปให้โมเบลทานนะครับอ้าวขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณแม่แอนนามาก ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกที่โมเบลนะครับ ที่จะลองทานครับจะทานเป็นไหมเนาะเอาถ่ายรูปโรงเรียนไหมถ่ายรูปถ่ายเป็นบ่
ถ่ายเป็นรูป
ถ่ายเป็นรูปเดี๋ยวจะลองดูนะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนโชคถ่ายรูปก่อน
แต่ว่าโมเบลกินว่าเป็นกะสงสัยสีเสียด <laughs> เอาหมอนรอลุ้นเลยสวัสดีค่ะสวยแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนมาเบลขอบคุณค่าก่อน
ขอบพระคุณ อาจจะไม่สวยแล้ว โอ้ มากินเป็นบ่แล้ว
กินเป็นอยู่นี่คิดว่านี่
อาปากอาปากเร็วๆอาปากก่อน
อาปากรอแล้ว
ไหนเราพูดหน่อยกัน
อาปากรอเลย อ้าม
กินเป็นบ่
ว้าวเป็น
โอ้ กินเป็นจริงๆเลย
ผ่าน
เก่งเก่งโมเบลเก่งเก่ง
เอา กินเลยเอา
จับใส่ปากให้นะเละเละ เออ
กินเป็นบ่ให้จับเองให้กินเป็นบ่นี่
อ้ามาเป็นยา
โอ้ บอกว่าใช้ปากให้ไอ้นี่แม่
เอา เหยียบแล้ว
เออโอ้โมเบลทำคอนเทนต์ให้แม่ๆนะคะ
เอา
โมเบลมาทำคอนเทนต์ให้แม่ๆค่ะ
จู โอ้ยโชค
โมเบล กินเป็นบ่
โอ้ย
จูอยากปวด
เออจู่ๆอยากป้อน
เอามือเอามาไทยใกล้พี่มาไทยใกล้ ต่อไปขอผู้แบบ ผู้ใหญ่ๆ
อ้าปาก
อาปัก โอ้กินเป็นเซบะ
เออสองหน่วยเลยเดี๋ยวนี้ว้า
เอา โอเคเอา กินไปกินไปใส่เอา ลองอีกกัน
อ่ะก็ยัง
เอาลองเอา
ชอบไหมชอบไหม
กินไปดิ
ชอบไหม ชอบไหม กินไหม
ว้า
เออไม่เอาไม่เอา
เนี่ยบอกว่าไม่เอา กินไม่เป็นแล้ว
เออ
เบน
กินไหม
โอ้ยเสียดาย กินว่าเป็น สงสัยจะเป็น ไอ้ไม่เป็นไง
ไม่น้อย
โอ้ย
โอ้โหเสียดายมากโมเบลนะคะ
โมเบลกินแค่สองอันจะกินแล้ว
หันหน้านี่ โอ
ก็กินเส้ย
นี่เห็นไหมเนี่ยอะไรสวยๆเนี่ย
เอาโมเบล
โมเบลอะไรสวยๆเนี่ย
โมเบลโมเบล มานี่เร็ว หันมานี่เร็ว หันมา อ้ำเร็วอ้ำอ้ำก่อน อ้ำก่อน
กินไปแล้ว2 ภู3 ภูนะคะแม่
โมเบลบอกว่าอิ่ม้แล้ว
โอ <laughs>
ฉันกินไม่เป็นสงสัยจะเป็นเพราะความไม่ควรที่ว่า ช่วยนะครับร่วมสมทบทุนเนาะวันนี้ที่มากินเลี้ยงวันนี้ก็น่าจะเป็นบอกตรงๆเลยเนาะ <laughs> น่าจะเสร็จพวกควรแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณแม่แอนนานะครับที่เมตตาให้กับนะครับโมเบลนะครับทุเรียน ครับขอบพระคุณมากๆครับตอนนี้ก็ช่างก็นะครับแม่ ใกล้จะเสร็จนะครับโครงสร้างแล้วนะครับ นี่ทุเรียนสงสัยน่าจะเป็นพวกควรไม่ควร <laughs> น้องฝ่ายมากินเร็วๆมาให้แม่ๆเห็นเลยอ้าวสวัสดีค่ะเอาเหยียบเลย
สวัสดีค่ะก่อน
เอาเรียกเลย เอาแม่
เอาให้น้องก่อนอยากให้น้องกิน
เดี๋ยวนะมือเปื้อนน้องนะมือเปื้อน น้องมือเปื้อนอยู่ เอาเลย
เอาน้อยๆนั่นแหละเออ
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วเด็กๆเด็กๆเด็กๆเอา
เดี๋ยวเอาน้อยๆเอาน้อยๆให้โชคเอาตัวนี้ให้
มึงเหลี่ยมเลี่ยนแล้ว กินเป็นบล็อกมือเปิดบ่พี่
กินเลย
เอ้ย
เอา <laughs> ดีแผนกรีวิวนะคะแผนกรีวิวอร่อยไหมคะ
แซ่บๆกัน
อร่อยค่ะขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณแม่ก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนหนูจ้าก่อนลูก จ้า อาจ้าก่อนโอ้กินอย่างเดียวนะคะ
โอ้
โอ้ โหได้เยอะอยู่นะคะแม่ได้เยอะมากนะคะ
หกลูก
6 ลูกนะคะ ก็ขอบพระคุณแม่แอนนานะคะ
โอ้ยไม่น่ากินน้ำในเด้อเป็นตาแซ่บจ้ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยที่นะคะ อุดหนุนทุเรียนมาฝากโมเบลนะคะ
เออ
แซ่บ
ก็ขอให้กิจการการงานการเงินของคุณแม่เจริญรุ่งเรืองเด้อนะคะ
เดี๋ยวจะให้ ครับ
ไว้แล้วก็ขอได้ยินขึ้นไปนะคะแม่นะคะก็ที่เหลือก็คงจะได้ให้พ่อควานกินเนาะนะคะ
เป็น ควานแม่ควานแล้วก็ให้ช่างหนึ่งลูกเด้อแม่
เดี๋ยวเราจะให้ช่างปาดกินด้วยกัน1 ลูกนะคะ
ปาด กินหนึ่งลูก
ช่างปาดกินเองเอาให้
ช่างปาด
ก็
ปาดเอง
กินเอง
ถ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ